Contexto
Contexto
คอนเทคโตดะ
คำแรก ลูกอมทำไมถึงคำว่าลูกอมวะ มันเตอร์ได้เลยปะ
อืมหุย
1,400
ก็ไม่เยอะมากว่ะ
กินคือเริ่มใกล้
หมวก
หมวก
กูพิมพ์ดีกว่า
เออ
มึงมองไม่ค่อยเห็น อุ้ยไกลกว่าเดิม
โอ้ไกลกว่าเดิม
กูเอา
แสดงว่าอาจจะเป็นของกินปะ
เออกูเอาเครื่องดื่ม
หูยดีมเก่งว่ะ
อุ้ย
มึงเกี่ยวปะ
น้ำอัดลม
แต่งกาย
อุ้ยน้อยน้อยกว่า
อ่าน้ำอัดลม
อุ้ย
เดิม น้อยกว่าเดิมนะ
โซดา แบบพวก
น้ำเปล่าอยากรู้ ไม่มีข้าวแกงไม่รู้เอาลองอาหาร อ่ะ298
ส้มตำไปดิปะ
ส้มตำ
เนาะ
9,000ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว อุ้ย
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 ก๋วยเตี๋ยวมา
เส้นก๋วยเตี๋ยวมึงก๋วยเตี๋ยวเส้นเส้น
เส้นอะเส้นนี้เส้น
ขนมจีนได้ไหมลองดู เพราะว่า
อุ้ย
นี่
กินเยอะกว่า
หรืออยู่ในตระกูลเส้นที่มีหนาม
เส้น
ก็อาจจะบะหมี่
เออแบบเอามันมีก็ได้
มูเดเออ
บะหมี่
ปึ้งหุย
87
87
เฮ้ย
เกาเหลาดิอะกูขอลองหน่อย
เกาเหลาลอง
เกาเหลามีปะ
ขอคิดก่อน
ไม่มีข้าวเลยอะกูขอลองหน่อยดิอะ อืมก็ใกล้อาหารแน่นอน อาหารแน่นอน
เออ
กูจะเป็นมะเร็งสมองตายปะเนี่ย
มา
เกี๊ยวน้ำ
เออเกี๊ยวน้ำไม่แน่
เกี๊ยวก่อน129
ถ้ามันกูกูจะเลิกเล่นแล้ว
บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งเออ
ไม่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 มีไม่มี
สปาเกตตี้ดิมันเป็นเส้นเหมือนกัน
พาสต้า
เหมือน ที่สนุบอก
แป้งอ่ะแป้งแค่แป้งอ่ะ
แป้งเฉยๆเลยอะบะหมี่กับแป้ง
กูรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่เป็น104เยอะกว่าต้องเป็นอะไรที่เป็นแป้งบะหมี่
มีหยก
บะหมี่ขอลองไม่รู้มั่วๆโรตี
อ่ะ โอ้โรตีไอ้ดีมเก่งจัง
ไอ้ดีมไม่เก่งจังวะ
21
ต้องเป็นแป้งโรตีเหลือ 21แล้ว
ต้องเป็นแป้ง
นี่คือต้องได้ศูนย์เหรอ
ยี่
หนึ่งก็คือคำนั้นคือหนึ่ง
ต้องได้หนึ่ง
แบบไม่มีอ่ะ
ขนมปัง
ขอลอง อ่ะขนมปังอ่ะ
มันเป็นแป้งเหมือนกันอะปัง แปดแปด
แปด
อุ้ย
ขนมปังแปดแล้ว
อะไรที่เป็น
ก็ว่ามันดูแปรรูปอะ
อะไรที่เป็นแป้งเพราะว่าอันน้อยหน่อยมันแป้งหมด
หรือขนมเฉย
อืมอะไรที่เป็นแป้งแล้วก็ใกล้ขนมปังที่สุด
ๆขนม
โฮโลมหก
ขนมตาล
ข้าวหลามข้าวต้มมัด
เค้กอ่ะเค้ก
เออเค้กสิเค้ก
เออเค้ก
เค้กใครจะไปรู้ ปึ้ง เรียบร้อย
ว้ายเค้ก
ทุกคนเล่นมาตั้งนานไม่ได้
สนุกได้
เรียนเถียงกูซะอย่างนั้น